สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า Anna Lifestyle in Norway มาอีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยจะเป็นอยากคักเนาะอืมสัวสิได้มารายงานตัวก็ได้อืมเห็นลงคลิปตกปูตกปลาไปดนละค่ะ ไปหลายละยานพ่อแม่พี่น้องเบื่อ มื้อนี้ก็สิมากินพิซซ่าค่ะพี่น้องอืมมากินพิซซ่าต้องเฮ็ดเองพิซซ่าก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดตั้งแต่ขั้นตอนต้นๆนะคะตั้งแต่เฮ็ดแป้งพิซซ่าไปละ เฮ็ดกินเอง Anna Lifestyle in Norway มาอยู่เมืองเมืองนอกก็มาอยู่บ้านนอกค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเองเนาะอืม กะ อยากกินหยังก็ใส่ไปใส่ไปค่ะพี่น้องมีอะไรก็ใส่ใส่ไปเนาะยั่วๆเครื่องเน้นๆอืมมักหยังก็ใส่อันนั้นนะคะ ตามสไตล์ Anna Lifestyle in Norway นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า อันอยู่อันเมืองนอกอยู่แต่ว่าอยู่บ้านนอกอยู่แถบชนบทนะคะส่วนมากเนาะเขาก็สิ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเองจังซี่นะคะพี่น้องร้านอาหารมันก็บ่มีนะคะคันแม่นเฮาไปซื้อเขามันก็บ่ถูกปากเจ้าของก็ ง่ายที่สุดคือ ทำกินเองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งว่าแอนนา ในพิซซ่าใส่อีหยังแหน่ก็ ฝากนะคะพี่น้องกดไลค์ กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์นะคะ ก็จังใดแอนนาก็สิไปหาสุขุสุขคนนั่นล่ะค่ะคือเก่านะคะ ก็สิอัน เป็นกำลังใจให้คือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องอืม เนาะ จังใดก็ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่าพิซซ่า สไตล์ Anna Lifestyle in Norway มันสิเป็นจังใดน่ากินบ่เนาะค่ะ ยั่วๆไว้เลยบอกไว้เลยค่ะพี่น้องยั่วๆแซ่บแน่นอนค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดเองเด้อนี่พี่น้องสามีเฮ็ดเองเด้อนี่พิซซ่า โด โด แป้งพิซซ่าน่าจะเฮ็ดเอง อย่างอย่างเซียนเลยค่ะ สามีเพิ่นมักเฮ็ด เฮ็ดแบบว่าสุดยอดเลยนี่แป้ง สุดเด็ด บ่อันนั้นนะคะให้มันไหลลงเองอะจ้ะพี่น้อง ให้มันไหลลงจากกะละมังเองคือบ่ควักมันน่ะนะคะ แป้งที่ดีต้องไหลลงมาเองจากกะละมังนะคะ นี่ค่ะมันสิลงมาสิ เห็นบ่ แป้งแบบว่าจั่งซี้นี่คือประสบความสำเร็จเลยค่ะในการเฮ็ดพิซซ่าแป้งแบบต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ยีสต์ฟูๆให้มันหลุดลงมาเองนะคะพี่น้อง สองถาด สองคนสองถาดจ้ะ นี่เราจะทำฮาวายเอียน ใส่เห็ดไปด้วยนะคะ สับปะรดไปด้วยนะคะ แฮมนะคะ อันนี้อเมริกาโน่สดนะคะ เก็บจากสวนน้อยๆของเราเอง หอมมาก ใส่เห็ดไปด้วย แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีชีส ขาดไม่ได้ ชีสนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าองศา ห่อนสุดได้ซ้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เกือบสิฮอดครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ทุกอย่างเราก็เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ชีสลงก่อนเลย ชอบไอ้ซอสมะเขือเทศเยอะๆ อร่อย ชีสเยอะๆ อร่อย อ้วนด้วย <laughs> แฮมจ้า next สองถาดสองสไตล์จ้ะ อืม ยังบ่แล้วเลยจ้ะ next ก็เป็น turkey นะคะ หั่นเป็นฝอยๆ turkey ใส่ให้ทั่วเลย เฮ็ดกินเองมันก็สิดีหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง เฮามักหยังเฮาก็ใส่ตามที่เฮามักไปนะ ทำกินเองก็จะดีหน่อยนะคะ เบคอนพร้อมเด้อปะนี้หนักเครื่องขนาดนี้พิซซ่าถาดนี่ ยังบ่หมดแค่นี้เด้พี่น้อง เบิ่งว่าเฮาสิใส่หยังต่อไป
Pepperoni.
เพปเปอโรนี่ มันเป็นเนื้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแอนนาบ่กินเนื้อ เพิ่นก็สิแบ่งใส่แต่ฝั่งของเพิ่น ของแอนนาก็สิเป็นหมูกับไก่ turkey นะจ๊ะ ยังบ่ทันละแล้วก็หน้าตาน่ากินแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ใส่เห็ดจ้าพี่น้อง มักเห็ดก็ใส่เห็ดแชมปิญองนะคะ แชมปิญองนะคะ เห็นว่าเน้นพิซซ่าเฮือนหลังนี้ เน้นถ้าเราซื้อตามร้านมันมันก็สิบ่อันน่ากินเนาะจ้าพี่น้อง แบบว่าเครื่องก็น้อยๆจั่งซี้หั้นนะแป้งก็บ่นุ่มบ่อร่อยจั่งซี้หั้นนะแป้งก็หนาๆแข็งๆ อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่าขอบบางเลยนะจ๊ะ มาเบิ่งขั้นต่อไปสิใส่หยังนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่สดนะคะ ที่เก็บจากสวนน้อยๆของแอนนา ก็เอามาโรยเลยจ้ะ ให้ความหอมขับถีบจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตากินอยู่บ่จ้ะ นี่ละ อยู่เมืองนอกเฮ็ดกินเองหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ต้องทำเป็น บาดนี้ก็ใส่หัวหอมใหญ่เนาะเพิ่นหั่นบางๆ เพราะว่ามักกินหัวหอมใหญ่นะคะพี่น้องเราก็ต้องใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ไผมักก็ใส่เนาะค่ะพี่น้อง อืม ตามนั้น อืม มักหลายใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยคือว่าหั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะว่านี่มะเขือเทศเด้จ้ะพี่น้อง มะเขือเทศไอ้ลูกน้อยจ้ะ อืมเฮือนนี่มักกินมะเขือเทศนำกัน แฟนก็มักกินแอนนาก็มักกินมะเขือเทศจ้ะ เครื่องเฮาก็สิแน่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอาแบบว่าตามใจชอบอะนะคะ อืม
Ok.
อืมแล้วแล้วก็สิเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ อันนี้แล้วแล้วก็สิเอาเข้าเตาอบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาเข้าประมาณแปดถึงเก้านาทีค่ะ พิซซ่าของเราเอาไปแล้วถาดที่สองนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ในแป้งพิซซ่าก็สิประมาณว่าให้มันมีอั่นฟองอากาศอยู่หั้นนะคะพี่น้องแบบว่า ยีสต์เนาะเพิ่นมีเทคนิคในการเฮ็ดของเพิ่นนะค่ะ ก็จะใส่ชีสลงไปนะคะพี่น้อง ชีสมักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะพี่น้อง ชีสชีสชีสบ่ให้อ้วนก็อยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย มาอยู่เมืองนอกกินอาหารฝรั่ง บางคนเขาเจ้ากินบ่แล้วเด้แต่แอนนากินได้หมดทุกอย่างก็เลยอ้วนค่ะพี่น้องหาไทยลาวอีสานได้หมดจ้ะ มัก คนเฮามักบ่คือกันเนาะ ขั้นต่อไปมึงเด้อสิใส่หยังค่ะพี่น้อง Turkey จ้ะ Turkey ไก่น่ะนะคะ ไก่งวงนะคะพี่น้อง เนื้อมันน่ะนะ ประมาณนี้ อ่า ขั้นต่อไป ใส่เบคอนค่ะ ที่แอนนาทอดไว้นั่นล่ะค่ะ ใส่เบคอนที่แอนนาทอดไว้ก็ สิใส่ให้มันหมดเลยค่ะ รอบนี้ เนาะจ้ะพี่น้อง สองถาดใหญ่ๆ กินกันสองคน ใส่หัวหอมใหญ่เสร็จแล้ว หั่นบางๆนะคะพี่น้อง ใส่หัวหอมใหญ่เสร็จแล้วเพิ่นก็สิ ใส่หยังต่อไปถ้าเบิ่งขั้นต่อไปค่ะ ใส่มะเขือเทศ จ้ามะเขือเทศเพิ่นหั่นไว้ ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็ใส่มะเขือเทศพร้อม เพราะว่ามักเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดกินเอง Home made pizza เราก็ใส่ในสิ่งที่เราชอบอะนะ อันนี้ก็สิใส่ อันบักนัดเด้อจ้ะพี่น้อง บักนัดสับปะรดนะ จ้ะ ก็สิเฮ็ด สไตล์นี้เนาะค่ะ อันแรกบ่ได้ใส่บักนัด อันที่สองใส่จ้ะ เนาะ ต่อไป ต่อไปก็สิ ใส่เห็ดนะจ๊ะ แล้วก็อเมริกาโน่นะคะ ใส่เห็ด ไหน etterpå mushroom first เพิ่นใส่เห็ด ใส่อเมริกาโน่แล้วเพิ่นปะเห็ดลงไป อันจังสีหอมๆนะ อันอเมริกาโน่นะคะพี่น้อง อันจังสีได้ อร่อยอร่อย ใส่ลงไป มักหลายก็ใส่หลายๆ แนวมันแซ่บ ใส่ไปโลด ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ ที่จริงมันก็มีเห็ดเป็นเห็ดกระป๋องอยู่จ้ะแต่ว่าหากบ่มักเห็ดกระป๋องหั้นนะ เรามีเห็ดสดเราก็เลยเอาเห็ดสดใส่นะจ้ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะ ใส่จนหมดโลด นี่ ทางนี้ นี่ เรียบร้อยแม่นบ่ ข้อดีของการเฮ็ดกินเองก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เราอยากกินแซ่บเราก็ต้องเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ มักแบบใดก็ใส่ไปแบบนั้นนะจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะบัดนี้ หน้าตาพิซซ่าเราถาดแรกออกมาแล้วจ้า ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ้า ถาดสองนะครับ ถาดสอง นะจ้า ไปกินกันเลยจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ